สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานกับ Toyota Yaris คันนี้นะครับผมไฟเดิมลูกค้านะครับไม่สว่างนะครับผมลูกค้าได้ตัดสินใจปรับเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับคันนี้ลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนเป็น projector BI-VOX 8.1 นะครับพร้อมด้วยบลาด 55 วัตต์นะครับผมเป็นบลาด Fast 10 นะครับพร้อมด้วยแหวน LED เวมสไตล์และ daylight เป็น blue daylight นะครับเดี๋ยวมาดูแสงกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไฟ on ครับเปิดไฟ on นะครับ blue daylight จะขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เป็นขาวแช่อย่างนี้นะครับไฟหรี่ครับพอเปิดไฟหรี่นะครับ daylight จะ dim แสงลงนะครับผมวงแหวนจะขึ้นนะครับ Devil Eye นะครับตาฟ้านะครับผมไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวจะเป็น step running เหมือนเดิมนะครับเลี้ยวฝั่งนี้ครับปิดไฟเลี้ยวครับไฟต่ำครับพอเปิดไฟต่ำ Devil Eye จะดับอัตโนมัตินะครับผมไฟสูงครับเช่นเดิมครับทางร้านเป็นไฟ xenon ลูกแก้วทุกตัวมีสูงต่ำในตัวนะครับเดี๋ยวมาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับผมโอ้ชัดเจนนะครับนี่กลางวันนะครับผมเดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับผม โอ้ความสว่างในตัวรถนอกตัวรถไม่ต่างกันเลยนะครับผมสนใจงานติดตั้งดีๆอย่างนี้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับขอบคุณครับ